สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ สบายดี สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้จอนนี่ก็จะพาพี่น้องมาเก็บหมากบก เก็บหมากบกไปไว้ผ่ากินยามหนาวพี่น้อง นี่ก็ยังฮอดยามหนาวแล้ว แต่ว่าก่อนไปเก็บหมากบก จอนนี่ก็พาพี่น้องมาเก็บเอาดอกผักก่อนพี่น้องนี่ ดอกหมากหุ่งเนาะ สิเอาไปไว้เฮ็ดซุปเนาะพี่น้อง เก็บเอาดอกหมากหุ่งไปไว้เฮ็ดซุป หมากหุ่งภูเป็นดอกหลายๆ โอ้ เก็บไปเสิร์ฟซุปแซ่บๆ กว่านี้พี่น้อง มีไผเคยกินบ่พี่น้อง เอฟซีว่า จอนนี่กินแต่แนวแปลกๆ ซะ มันสำปะหลังก็บ่เคยกิน จอนนี่คือกินว่าซั่น กินได้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่จอนนี่ก็พากินแต่ยังน้อยมา งามๆ เนาะ เก็บไปเสิร์ฟซุปพี่น้อง ไว้ใส่ซุปใส่นั่นใส่นี่กิน หมากหุ่งแม่อยู่ข้างนั้นพี่น้อง งามๆ หมากแข้งหมากเขือหมากกระซู่หมากหยังก็มีเบิดอยู่ข้างเถียงจอนนี่นะ อีพ่อปลูกไว้ งามๆ พอแล้วพี่น้องเนาะ ไปเก็บหมากกระบกกันเลยพี่น้อง เก็บกระบกจ้ะพี่น้อง นี่กระบกเฮา ต้นก็ต้นของเขาเอามาไกล ต้นคือว่ากระพุนพุ่มอยู่ เก็บกระบกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจอนนี่สิพาพี่น้องเบิ่งเนาะ ลืมเอาพร้ามาพี่น้อง เดี๋ยวไปผ่าอยู่เทิงเถียงให้พี่น้องเบิ่ง หมากกระบกเฮาก็ โอ้ย หลายอยู่พี่น้อง งัวก็บ่เคี่ยวเนาะ อันนี้เป็น คันงัวเคี่ยวสิเกลี้ยงบ่ลอยอยู่ อันนี้งัวบ่เคี่ยว มันเปื่อยออกเองอันนี้ฮะ ปกติงัวสิเคี่ยว เคี่ยวแล้วก็เพิ่นจะไปไว้ในคอกนี่พี่น้อง พอกลางคืนนอนก็ แล้วก็สิเคี่ยวแล้วก็สิคายออกมา โอ้ย หลายอยู่ก็พี่น้อง พอได้ผ่ากินอยู่ เอาผ่าแล้วก็คั่วนะพี่น้องเนาะ คั่วแห้ม กินกับข้าวกับมันเด้เนี่ย มาเก็บใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บหมากกระบก โอ้ ลืมเอาอันกุบมาพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเด้ ถึกแดดนี่ โอ้ยเนาะ อยู่ป่าพุ่มพี้ เคลียร์ก่อนพี่น้อง ซอกบ่อีหลีบ่เห็นแต่หมากๆ เด้ ยังมีกาบติดอยู่พี่น้องเอ้ย งัวบ่เคี้ยวเอ้ยเนาะ มีไผเคยกินอยู่บ่พี่น้อง หมากกะบกนะ หลายคนต้องเคยแหละพี่น้องเนาะ ต้องเคยกินแหละ ตกออกไกลๆ จากต้นเนาะ ตกเลยมันกิ่งขลุ่มขลุ่มมาที่บ่ คือตกไกลแท้ เอาไปผ่ากินยามหนาว เดี๋ยวสิไปเก็บเอาอยู่แถวพู้น แถวอันงัว บ่อนหลานเลี้ยงงัวพี่น้อง หลายแฮง งัวเขี้ยวกองเป็นกองเป็นกองไว้เลยอะนะ บ่ถ้าเก็บยากเนาะ เก็บปุ๊บปุ๊บเอาไปกองไว้เป็นกองเป็นกอง ว่างัวกินงัวสิคาย คาย คาย เพราะว่าเพิ่นแล้งงัวเด้ หลานบ่าวจอนนี่เพิ่นอันบ่ได้ปล่อย เพิ่นแล้งเด้ เพิ่นมาปล่อยกลางคืนเนาะ งัวก็สิคายออก โอ้ย ซ้ำสิเอาเป็นกองเลยหมากบกนะ หลายแฮงพี่น้อง งัวตัวนี้คือบ่เคี้ยววะ บ่มักกินบ่ มักกินแต่เกลือหั่นบ่ คันหมากต้องหั่นมักมักเด้ ตอนยามหมากต้องยังบ่เบิด ตอนนี้เก็บแต่หมากต้อง โอ้ยเนาะ เข้าขี้ดินพุ้น โอ้ย ฝังขี้ดินพุ้น จิ้มเอาก็ <laughs> ขี้ดินสิหบหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้จิ้มเอา คันหลายๆ เก็บมันอยู่ คันน้อยขี้คร้านก็ อยู่ไสก็ว่าแมงกอกเอ๊ะ อยู่พุ้นวะ แมงกอกนะ แมงคามมันเด้ ที่ว่าเห็นอยู่ เห็นอันมันบักหลายอยู่ไส บ่ได้ไปเบิ่งอีกบ่ ไปเบิ่งแล้ว บ่มี ไปเบิ่งแล้วยังว่าบ่มี เบิ่งแล้วบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็บ่ออกเนาะ หมดยามมาติเห็ดปวกก็ได้ บ้านจุนี่ก็เห็ดปวกออกหลายแฮงพี่น้องเอ้ย นี่นะ อันนี้นะ สองสาม ไปหาเทื่อหนึ่งสองสามกะมอง เอิ้นกะมองบ้านจุนี่นี่ เต็มกะมอง จุนี่เอามือเทื่อละกะมอง เทื่อละกะมอง มาหาแต่ละเทื่อ บางคนก็ไปมื้อหนึ่งสองสามลบเนาะ ไปหา เพิ่นหามาขายเลย แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ขายดอก แพงไว้กินพี่น้อง ว่าฟรีซใส่ตู้เย็นไว้ มากๆ เพิ่นก็ขี้ดินถมเลยเนาะ ฝนตก แล้วเวลาฝนตกนะ มากๆ ก็บ่ถม โอ้ เยี่ยมไปเลยอันนี้ บ่เห็น อยู่ป่าพุ่มป่าหญ้าแฮ่งซอกยากพี่น้องเอ้ย งัวก็บ่เคี้ยว คันงัวเคี้ยวงัวสิคายเป็นกองเป็นกองไว้ เก็บง่ายๆ งัวเคี้ยวแล้วเพิ่นบ่กลืนเด้พี่น้อง เคี้ยวแล้วก็คาย คายออกทางปากคือเก่า เพิ่นจะไปไว้คอนี่จนเต็ม <coughs> มื้อนี้ก็มากับบ่าวเอ๊ะนี่แหละพี่น้อง หมากกะบก ปก ปก หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา เก็บหมากกะบกไปผ่า เก็บไว้หลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาเก็บอยู่บ่อนหลานเพิ่นเลี้ยงงัวนี่ใกล้ๆ สิไปหาเก็บพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้ผ่ากินยามหนาว ผิงไฟเนาะ เผามันต้น เผาเผือกเผามัน ผิงไฟ ดังไฟ คั่วแก่นมะขามยามหนาว โอ้ เลิศพี่น้อง แล้วก็คั่วหมากกะบกซี้นะ เวลายามหนาวเนาะ อีกจักเดือนบุ อีกจักเดือน อีกเดือนปลาย 2 เดือนก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็หนาวแล้วมันนะ ก็หนาว โอ้ย บ่ฮอดซ้ำบ่ ประมาณเดือนปลายก็หนาวแล้ว โอ้ยเนาะ หมากกะบกก็ได้จิ้มเอาได้อิหยังเอาพี่น้องเอ้ย ออกมาไกลแท้อันนี้ เดี๋ยวสิถ่ายกอให้เบิ่งเด้อ กอออกปลิวมาไกลๆ ก็กอก็ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องอยู่แถวป่าหญ้าแฮ่งงาม บ่ถืกดิน บ่อนอันอยู่ป่าหญ้าบ่ถืกขี้ดินหั้นนะ เกลี้ยงมาลอยอยู่พี่น้อง เก็บหมากกะบกก็ ปัญหาอีหยัง มันซอกเขี่ยเห็ด ซอกซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ตาดีก็ได้ ตาดีก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ สิมาผ่าให้พี่น้องเบิ่งข้างในก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ผ่าง่ายๆ กับกระบกอันนี้นะ นี่พี่น้องข้างใน ผ่าง่ายๆ พี่น้อง กระบกจ้า ข้างในเป็นแบบนี้ มันๆ ก็พี่น้องกินนะ ก็ไปคั่วเนาะ คั่วแล้วก็กินแซ่บๆ หมากกอก็เบิดยามแล้ว ตอนนี้ไปอยู่บ้านเจ๊พอนด้าโดนหลาย หมากกอก็ฮ่วยเบิด ว่าสิพาพี่น้องไปเก็บหมากกอหรือว่าเตาลัดหั้นแหละ สิพาลงหนองกะ เพื่อมาบ้านเห็ดกะ ยามเห็ดกะฮ่วย พี่น้องเอ้ย เห็ดกะฮ่วย โอ้ หน่วยนี้เน่า เน่าเนาะ พี่น้อง เห็ดกะฮ่วย ดอกหน้าบัวกะสิเบิด แต่ว่ายามนี้ก็มีอยู่หน้าบัว แต่บ่มีเฮือลง ตอนนี้ก็บ่อยากลง คั่วกินยามหนาวเด้เนาะ ยามร้อนก็คั่วกินได้คือกันหั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ไปเก็บไว้ได้หลาย อยากก็คั่วกิน ผ่าคั่วกิน ผ่ายากกว่านี้ ผ่าเหียงแน่ ย่านมันบาดมือ นี่ มันได้ผ่าเคิ่งแบบบางหมากก็ผ่ายากก็พี่น้อง ผ่าพี่น้อง บางหมากก็ผ่าง่ายๆ พี่น้อง ลงๆ กินแซ่บๆ ก็ มันๆ พี่น้อง กินหลายก็ไอ อีแม่กินบ่ได้ละ อีแม่เพิ่นเป็นไออยู่ กินกระบกใส่แฮงไอตื่มแหละ เพิ่นมักก็นี่ อีแม่นะ แต่ว่ากินบ่ได้ กินแล้วไอ แซ่บ มันๆ พี่น้อง ไปคั่วแฮงแซ่บนี่ เหี่ยซ้ำ จั่งใดจอนนี่ก็ขอขอบใจ FC สุผู้สุคนเด้อ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามบ่าวจอนนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบใจทางเจ๊พรไลน์ เพิ่นช่วยดันบ่าวจอนนี่พี่น้อง คันบ่มีเพิ่นก็บ่มีบ่าวจอนนี่ในมื้อนี้ แล้วก็คันบ่มี FC สุผู้สุคนที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจบ่าวจอนนี่ จอนนี่ก็ บ่มีมื้อนี้ได้ก็บ่ฮู้จักสิสู้ไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีอัน FC ให้กำลังใจซุมื้อ จอนนี่ก็ต้องสู้พี่น้อง มี FC ก็เข้ามาให้กำลังใจทุกมื้อทุกมื้ออยู่ จอนนี่ก็สู้ต่อไปให้ถึงที่สุด ซั้นจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้จอนนี่เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สุดท้ายนี้จอนนี่ก็กราบคำว่า สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อ